ไม่มีใครคิดจะคัดให้กูเลย ไม่มีใครคิดว่าจะแบบ คัด ให้กูหน่อยเหรอ ท้องกูจะแตกเลยเนี่ย มึงก็ถ่ายอีกแล้ว
ดูน่าอร่อยอะพี่โอ้โหพี่กินแบบ
ไอ้ที่บอกว่าเฮ้ยอยู่บนทางด่วนแล้วครับอันเนี้ยเพิ่งสตาร์ทรถ
อืม
อันเนี้ยอยู่หน้าหมู่บ้านแล้วคือแม่งยังมาไม่ถึงหรอกอยู่ใกล้ๆรอยูเทิร์น เฮ้ยมาจริงเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มึงอยากแบบไงแบบเข้าไปแล้วด่าเลยไหม
ใช่ใช่
แบบ รอนานแล้วอะไรเงี้ยเอาเลยฮะ
ใช่ ใช่
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ สบายดีไหมครับสบายดีไหมครับ
พี่หนุ่มเมื่อกี้ก่อนขึ้นรถนี่ ว่าไงนะ
ก่อนขึ้นรถเหรอครับไม่ได้พูดอะไรนี่
เฮ้ย
เห็นยืนถ่ายอะไรกันอยู่
พูดดิโหเราใส่เขาหมดเลยนะ
โอ้ นี่เที่ยงกว่าแล้ว คือมันยืดหยุ่นกันได้คนเราอะพี่ว่านะ ค่อยๆพูดจากันประนีประนอมอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปใช้อารมณ์
เออเออ
แล้วอย่างคือแบบเราก็ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเพื่อนฝูง
ยิงอยู่
มันนิดนิดหน่อยหน่อยๆเรื่องเวลาอะไรเราอย่าไป
นิดนิดหน่อยหน่อยนะ
เราเลทกี่นาทีเรา
จริงจัง
10 นาที
ถึงเขากี่นาทีเราถึงเขาประมาณ10 นาที10 นาทีเนี่ย10 นาทีเองนี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เรา
แตงกวากระถูกแล้วกวา
ลองชอม เรา
ไม่เราก็หิวไงไม่ใช่อะไร
ก็หิวโถแต่คือพี่ทนได้อยู่แล้วไงเพราะว่าพี่แบบเคยเป็นทหารเกณฑ์มามันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
หิวแหละโมโหหิว
พี่ทนไม่ได้พี่ก็ต้องทนเพราะตังกองอยู่กับหนู
เขาอีกแล้ว เปิดตัวเขาอีกแล้ว
ทนไม่ได้ก็ต้องทน เงินอยู่กับหนู
เนี่ยอย่างที่กูบอกเห็นป่ะ เนี่ยยึกยักยึกยักลีลานี่ลงซื้อของอีก เนี่ย เหมือนที่กูบอกว่า
ไปซื้อทิชชู่
เดี๋ยวขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมานะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวกูด่าให้เละเลย
เออ
สายทีละเมื่อเช้าก็สายทีละ
เออ
แล้วพี่พูดจริงทำจริงด้วยพี่แม่งไม่ลังเลอยู่แล้ว คนอย่างพี่แม่งครึ่งครึ่งกลางๆไม่เป็น
ใช่
เดี๋ยว
เรามันตี๋ใหญ่อะนะพี่
ใช่ตี๋ใหญ่สั่งลุยเดี๋ยวขึ้นมา
ไหนจะดูมากตีใหญ่สิ
ฉะเดี๋ยวฉะแม่งเลยเนี่ยแล้วเที่ยงครึ่งให้กูกินโจ๊กตอนเที่ยงครึ่งไอ้ต้นเคยกินโจ๊กตอนเที่ยงครึ่งไหม
ไม่เคยครับ
ร้านอยู่หน้าบ้านมึงนี่
ใช่หน้าบ้านเลยครับปากซอยหนึ่งปากซอยหนึ่งครับลาดพร้าวหนึ่ง
ซอยอะไร ซอยลาดพร้าวซอย 1
ใช่ครับ
ชื่อร้านอะไร
โจ๊กมัลลิกา
ไอ้จุกันค่ะ
นี่ มัลลิกาเป็นใคร
มัลลิกาเนี่ยเป็นแม่ของเขา
เป็นแม่ของรุ่นที่สอง
เขาที่เขาไม่
ใช่
คือปัจจุบันเนี่ยลูกสาวขาย
เป็นลูกสาวเขาขาย
ลูกสาวเขาชื่อ อุ้ยเอาอีกแล้ว นี่ดมกาวอีกแล้วเหรออยู่หัวเราะ อยู่หัวเราะอีกแล้วอ่ะ
คือ
เฮ้ย
คือเรียกแต่มัลลิกา
มึงมาทางนี้จริงๆเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เปิดไม่ได้
มาเดี๋ยวพี่ช่วยถือ
เปิดไม่ได้
มาดิ ข้างนอกร้อนไหมบิน
พี่ไม่ด่าครับ
จัดเลย
อะไรนะ
พี่ไม่ด่า
ด่าอะไร
เดี๋ยวกูเอาเก็บไว้ก่อน
ด่าอะไรผม
นายจะด่าอะไรหนูจะด่าอะไร
ไม่ได้พูดอะไรเลย
อะไรรอบหลังนี้พูดอะไรไหมคะ
ปลาบอกกะร้อนหรือเปล่า
อ๋อ เขาจำได้เลย
ครับ นี่มึงรู้จักเขาเหรอ
สนิทกัน
แก้วเขาเป็นใครเขาเป็นใคร
ปีแล้วพี่
ไม่ มันเป็นใคร มันเป็นอะไรอะแก้ว ไม่ใช่ มันเป็นอะไรอะแก้ว
เป็นลูกค้าประจำ
นี่แก้วครับน้องแก้วอยู่ร้านนี้ประจำ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโจ๊กมัลลิกาครับลาดพร้าวซอย 1นะครับ โจ๊กร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโจ๊กที่ผมก็ทานประจำและอร่อยมากนะครับ มีโจ๊กหมูล้วนก็มี หมูนี่ต้องบอกงี้นะครับว่าหมูเนี่ย โจ๊กหมูเนี่ยหมูใช้เป็นหมูสับ นะครับไม่ใช่หมูเด้งนะหมูสับแล้วก็รับประกันเลยว่าไม่มีบอแหลกแน่นอนนะครับมีตับมีเครื่องในด้วยตับกระเพาะไส้ หรือว่าจะตอกไข่ใบหนึ่งมีขิงต้นหอมอะไรทั่วไปเหมือนกันหมด แต่ที่พิเศษครับ เหมือนฮ่องกงเปี๊ยบคือมีโจ๊กปลากระพง แล้วก็โจ๊กไข่เยี่ยวม้าด้วยแล้วก็มีโจ๊กหมูกรอบด้วยแล้วที่สำคัญครับ ร้านนี้เขาไม่ได้มีแค่โจ๊กอย่างเดียว เขามีก๋วยจั๊บด้วยครับซึ่งก๋วยจั๊บที่เนี่ย ต้องโดนอ่ะ ต้องโดน ลุยเลย ลุยเลยนะ อันนี้เรียกว่าโจ๊กหมู และก็ทะเลรวมมิตรนะครับผม นี่มีเครื่องในด้วย มีไข่ด้วยนะครับนี่ ดู
ไข่ออนเซ็นน่ากินมากเลยอ่ะ
ออนเซ็นออนเซ็นออนเซ็นปกตินะครับ ผมเนี่ยจะกินโจ๊กหมู ผมบอกไปแล้วนะครับว่าร้านนี้โจ๊กมัลลิกาไม่ใช่หมูบดนะครับเป็นหมูสับ นะฮะแล้วก็ มันไม่ได้ใส่บอแหลกแน่นอน ครับ ผมชอบกินโจ๊กหมูกับตับ นะครับ ที่สำคัญก็คือขาดไม่ได้ก็คือว่าต้องมีปาท่องโก๋ด้วยนี่ ใส่ไข่หน่อย โอเค เอานะ ตาม reference เลย ตาม reference เลยนะครับ โจ๊กเนี่ยต้องบอกว่าเนื้อเขาเนี่ยนะครับละมุนมากฮะ คือมีความหอมในตัวนะครับ แล้วก็ แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยถ้าเมื่อกี้เห็นผมเนี่ยผมใส่แต่พริกไทยอย่างเดียวเพราะว่าน่าจะมีใส่ซีอิ๊วขาวหรือปรุงมาให้เรียบร้อย แล้วก็หมูก็ชิ้นใหญ่ๆเครื่องในก็ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ นี่ดูตับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยว่าโจ๊กปลา เนี่ยนะครับผมไม่ได้ทานมานานมากแล้ว เคยทานจำได้ว่าเคยไปเที่ยวที่ฮ่องกงแล้วก็ที่ฮ่องกงอ่ะตอนเช้าๆจะมีหมดเลยโจ๊กปลาโจ๊กไก่โจ๊กหมู ถ้าเป็นโจ๊กเครื่องในนะโจ๊กตับอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีหมูสับมีแต่เครื่องในแล้วปาท่องโก๋ก็ยาวตัวเท่านี้ ปาท่องโก๋ยาวเป็นดุ้นอย่างนี้เลยนะ เป็น อ้าวแล้วมึงให้กูเรียกปาท่องโก๋เป็นอะไรเป็นยาวเป็นดุ้น เป็นแท่ง มันก็ไม่ได้แตกต่างหรอก คือยาวเป็นแบบยาวเป็นแถวเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นแถวยาวๆอะไรอย่างเงี้ย นะ ไอ้ต้นมากินกูมา มึงต้องมาแนะนำเพราะว่าอันเนี้ยอยู่หน้าบ้านมึง
ครับ
นี่คุณกินมากี่ปีแล้ว
ผมกินตั้งแต่รุ่นแม่เขาอ่ะพี่ สิบกว่าปีได้แล้วครับ
เฮ้ยแสดงว่าที่คุณพูดในรถคือเรื่องจริง
เรื่องจริงพี่
ก็คือว่าคุณทานมาตั้งแต่คุณแม่เขา
ใช่ครับตั้งแต่ที่เขายังไม่ได้ทำหน้าร้านเขาจะทำอยู่ข้างหลัง
คุณ แสดงว่า คุณอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็ก
ใช่ประมา
เพราะคุณแม่เขาก็ต้องมีอายุแล้วนะถูกไหมเพราะว่าลูกสาวคนไหนเป็นลูกสาวเขา
ณ ใช่ประมาณ อันนี้เป็นลูกน้องลูกสาวเขาไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่ละ
ใช่
คือไม่อยู่แล้วไม่อยู่ที่ร้านหรือไม่อยู่
ไม่อยู่ที่ร้าน <laughs> ยังไม่ตายพี่ยังไม่
ไม่ผมว่าไม่ได้หมายความว่าตายคุณคิดไปเองเปล่า
อ๋อ ผม
คุณพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
คิดขอโทษครับคิดเยอะคิดเยอะ
ครับ
คือตอนเช้าเช้าอะสมัยก่อนคือ
เอามีน้ำส้มไหมครับ
ไม่เอาครับ
ครับผม
แถวมันจะเยอะมากพี่
เหรอ
ใช่ถ้าผมมาประมาณ6 โมงเนี่ยประมาณสัก 7 โมงอ่ะเกือบ7 โมงจะได้กิน
อืม ครับ แล้วปกติคุณกินโจ๊กอะไร
ผมกินโจ๊กหมูรวมครับ
หมูรวมหมูรวมคือไงวะ
รวมทุกอย่างของหมูครับ
คือหมูสับหมูชิ้นลูกชิ้นหมู
คือ
หมูเด้งหรือว่ากินเครื่องใน
มีหมูธรรมดาหมูบ้านหมูป่าหมูป่าหมูป่าหมูอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้ยมีหมูป่าด้วย โอ้โห
หมูทั่วไปพี่
แล้วที่พี่ต้นกินอยู่คืออะไรพี่
อันนี้โจ๊กรวมครับโจ๊กหมูทะเลครับ
โจ๊กหมูทะเลแก้มครับคนนี้รู้จักคนนี้มานานยังครับ อุ้ย เขาบอกว่าเห็น แต่ก่อนเมามาทุกครั้งเลย นี่จริงป่ะ แล้วไม่คือเป๋มาเลยแล้วมาแบบสั่งกินโจ๊กเนี่ยเหรอ
ใช่
อ้าวเฮียบอกใช่เอง ฮะ
คือเขาจะดูแลพี่คือเขาจะดูแลพี่ คือเราเมามาเขาก็แบบเขาจะ
มึงมั่นใจเหรอเขาดูแลหรือเขาเวทนา
เขาประกบเลยพี่
ไอ้แก้วมันขายโจ๊กของมัน
เขากลัวไม่มีตังค์จ่ายหรือเปล่าเห็นเราเอง
เขาดูแลหรือเขาเวทนามึงเอาให้ดี นี่มาละโจ๊กปลาน่ากินไหม โจ๊กปลาไข่เยี่ยวม้า
ไม่ได้เกิดหรอกกูเลย
นี่ผมตักให้ดูนะนี่ไข่เยี่ยวม้าเขาให้อย่างนี้เลย นี่ ปลานี่เป็นชิ้นแบบดูอักอักอย่างนี้ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมบอกให้เลย นี่ โจ๊กปลาอย่างนี้นะครับโจ๊กมัลลิกาเศรษฐกิจแบบนี้ ไม่ต้องห่วงครับ
พี่หยิบปลาให้ดูอีกชิ้นหนึ่งพี่
ชามนี้ ผมพูดตรงๆ
นี่เนื้อปลาที่เขาให้เหรอเนี่ย
ให้ครับ
ใช่
เนี่ยฮะ
เยอะ
ขายชาม3 บาทอ่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่เจ๊งก็อยู่ไม่ได้แล้วพี่
ขอบคุณครับอันนี้คุณอะไรฮะ
อะไรฮะเนี่ยแตงกวา
แบ่ง
ไม่ใช่
แบ่ง
ไม่ใช่คุณเอาถ้วยมาให้ผมแบ่งหรือว่าคุณจะเล่นมัน คุณไม่ใช่ ไม่คุณยื่นมาให้ผม ไม่ โอ้ นี่คุณคือคุณยื่นมาคือว่าเพื่อให้ผมใช้ถ้วยแบ่งใช่ไหม หรือว่า
นางทนไม่ได้ไงนางเห็นปลา
อะไรนะ
นางเห็นปลาแล้วนางทนไม่ได้
อ๋อผมอยากชิมโจ๊กปลา ผมอยากชิมโจ๊กปลานิดเดียวพอเพราะ
อ๋อคือ
ไม่เดี๋ยวผมมีก๋วยจั๊บ
ไม่คือให้พี่หนุ่มมาเอาถ้วยอะแบ่งกิน
อ๋อนี่ไงผมแบ่งนี่ไง
อะไรถ้วยใหญ่ใครกินอ่ะ
ให้แตงกวากินไง อันนี้ต้องตักแบ่งไหมครับ
เอาเลยพี่เอาเลยพี่
เอาพี่ถามต้นว่ามันอะไรได้ feel กันเพราะ
ถ้าปลา
อันเลย
เนี่ยอันหนึ่งเลยกินกับกิน
แบบใส่ทั้งใส่เลย
ใส่ทั้งอันกินกับขิงเลย
เอานะ
แล้วปลาที่นี่ดีไม่มีก้าง
อ่ะ
อร่อย พี่ต้อง อร่อย
ปลานี่แบบ โคตรขาวเอ้ย
บ้านผมก็เรียกคาวพี่
ไม่ปลานี่โคตรสดเลยอ่ะ
คาวเดียวหมด
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบแล้ว
มาเวนี้แล้ว
เอามาแล้ว คุณครับพี่แก้วนี่ ก๋วยจั๊บครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับ อย่าตกใจนะครับ บอกก่อนอย่าตกใจนะครับ สาดเข้าไป เพิ่ม เพิ่ม อย่าได้กลัวครับ นี่ อย่าได้กลัวครับอย่าได้กลัวครับ นี่ กินให้มันรู้กันไป เอานะ
เลยครับ
เอาเลย หมูกรอบกันเลย นี่ กรอบกริบ ดูนะฮะ มันนิดเดียว แล้วเป็นหมูกรอบย่างอ่ะดูดิ กรี๊ดเลยอ่ะ เส้นเวลากินก๋วยจั๊บกินเส้นต้องกินอย่างนี้ครับต้องกินอย่างนี้นะครับเวลากินก๋วยจั๊บ ตามด้วยตับครับ ตามด้วยเลือด ไม่มีใครคิดจะคัดให้กูเลย <laughs> ไม่มีใครคิดว่าจะแบบ
เหลือเบอร์เกอร์อีก
คัด ให้กูหน่อยเหรอ
เอ้ากินเองก็คัดเอง
ท้องกูจะแตกเลยเนี่ย มึงก็ถ่ายอีกแล้ว
ดูน่าอร่อยอะพี่โอ้โหพี่กินแบบ
อิ่มอร่อยนะครับวันนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากทานโจ๊กอร่อยๆนะครับหรือว่าก๋วยจั๊บแบบทีเด็ดขนาดนี้นะฮะ ก็สามารถโทรสั่งได้นะครับที่โจ๊กมัลลิกาลาดพร้าวซอย 1นะครับผมเปิดตั้งแต่ตี 5จนถึง 4 ทุ่มครึ่งแต่ก๋วยจั๊บจะมาตอน 11 โมงนะจ๊ะ แล้วคราวหน้าพบกันใหม่นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบายวัยรุ่น
ส่วนนี้
นี่น้อง กาวครับ อันนี้
กาวนี่ไม่ใช่ชื่อนะ
แก้วอันนี้กาวครับก็คือกาวอย่างเดียวเลยทางเขาเลยนะนี่กาวครับผมกาวต้องกาวครับ
กาวนี่ไม่ใช่ชื่อใช่ไหม
เนี่ย อันเนี้ยตับเดียวนะ
โอเค
ถ้าพี่เท่งนี่ตับตับเลยนะพี่
ตับอ่ะ
แล้วถ้าพี่ต้นอ่ะตับตับตับ
ตับ
ตับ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 
ตับโอ้
พี่ตับยาวๆตับ
อ่ะตับใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอ้โหเอาฟินไหมฟินไหม
ได้
ตามด้วยหมูชิ้นนึงตามด้วยหมูชิ้นนึง
เอ้ยปลาต้องโกยเนาะ
ตามด้วยหมูชิ้นนึง